แล้ว มาแล้ว สวัสดีค่ะ ช่องอีแหล่แซ่บนัว สวัสดีจ้า มาแล้ว มาแล้ว แบตเมิด แบตเมิด สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง 100 ล้านคนนะจ้า ได้ยินชัดบ่น้อ ได้ยินชัดบ่น้อจ้ะ ขอกำลังใจหน่อยจ้า <laughs> ขอกำลังใจหน่อยค่ะ มันมีปัญหานะคะ มีปัญหากับคอมเมนต์นะจ้า อันคอมเมนต์วันหนึ่งนี่มันบ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้น มันก็ดับไปเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะ แอบๆ ขอไลค์ให้สาวแหล่ด้วยนะคะ ขอไลค์ให้หน่อยนะคะ ขอให้ไลค์ให้แซ่บนัวหน่อยจ้า โทรศัพท์ สวัสดีวันพุธบ่ วันพุธเด้เนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดู 1 ล้านจ้า เข้ามาแล้วกดไลค์ให้สาวแหล่แหน่เด้อจ้า ตอนเช้าๆ บรรยากาศดีๆ มาขอกำลังใจเพื่อนๆ ค่ะ มาขอกำลังใจเพื่อนๆ จ้า สวัสดีคนดูนะคะ สวัสดีคนดูทั้งทุกคนเลยนะคะ เข้ามาแล้วขอไลค์ให้สาวแหล่หน่อยนะคะ เข้ามาพูดคุยทักทายได้นะคะ คอมเมนต์มาทักทายหาสาวแหล่ได้นะคะ แสง ย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง มาอีกครั้งนะคะ ได้ยินชัดเจนหรือเปล่า ได้ยินชัดบ่พี่น้อง บรรยากาศฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้อง จักโมงแล้วประเทศไทยบ้านเฮา ตอนนี้อยู่นี่จักโมงละ 12 บ้านเฮาหัวแต่ 9 โมง 10 โมงเด้เนาะ 9 โมง 10 โมง หน้าฮ้อนแล้วแมงวันเต็มเลยพี่น้องพู้นน่ะ บินซนแซวซนแซวอยู่พู้น เข้ามาทักทายเพื่อนๆ เนาะจ้า บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้อง บ่มีหยังมากมาย <laughs> มาเล่นมาหัวนำพี่น้องซื่อ หนีปากัน คอมเมนต์เมื่อกี้มันมีข้อความขึ้นมาว่าคอมเมนต์อิหยังสักอย่างแล้วมันก็ดับไปเลยแหมพี่อันโกะ ก็เลยหนีมาชาร์จแบตนำ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว กลับมาแล้วนะคะ เสียงเบาบ่ เสียงเบาเหรอพี่ เสียงเบาบ่ เดี๋ยวจะพยายามเว้าเสียงดังเด้อจ้า ไมโครโฟนซื้อมาทันได้ได้เลย ซื้อไมโครโฟนมายังใช้งานไม่ได้นะคะ หาวิธีใช้อยู่ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบ ต้องลดเสียงลงมา <laughs> เทียบกับอีกช่องที่ไลฟ์ต้องลดเสียงลงมา เออ บางช่องก็เสียงดังๆ ส่วนช่องนี้ต้องเร่งสุดๆ <laughs> ขออภัยนะคะ ไมโครโฟนสั่งซื้อแล้วมันมา มันยังไม่มานะพี่ ขอโทษขออภัย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว โอ้ย เร่งสุด สุดขีดไปเลย ว้าย โทรศัพท์ ไมโครโฟนมันไม่ดีอะไลฟ์สดคอมพิวเตอร์เหรอ ทางโทรศัพท์ค่ะ ไลฟ์ทางโทรศัพท์จ้า ทาง iPhone ไมโครโฟน ได้ยินชัดเจนไหมพี่ อ้ายไม่เสียงไม่ค่อยดังเนาะ อ๋อ ถ้าไม่ตั้งเสียงเสียบไมค์ก็ใช้ไม่ได้ พูดจ่อปาก ก็เสียงเดิม อ๋อ เดี๋ยวต้องลองลองลอง ขอบคุณนะคะพี่อันโก ขอบคุณคำแนะนำหลาย ๆ อย่างนะคะ ไหนล่ะ คอมเมนต์ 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 เสียบไมค์ตอนนี้ไม่มีผลเลยเหรอคะพี่ ตอนเปิดไลฟ์ต้องตั้งค่าเสียง ให้ใช้ผ่านไมค์ถ้าไม่ตั้งเสียบไมค์มันก็ใช้ไม่ได้ พูดจ่อปากก็เสียงเดิม เสียบไมค์ตอนนี้ไม่มีผลเลย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสาวแหล่ต้องปรับปรุงนะคะ ไม่รู้เลยจ้ะไม่ค่อยได้ไลฟ์เนาะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ ขอบคุณคำแนะนำนะคะ ขอบคุณคำแนะนำพี่อันโกะจ้า สมพรฟิชชิ่งสวัสดีครับ แวะมาให้กำลังใจครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ พี่สมพรฟิชชิ่งขอบคุณนะคะ มือใหม่หัดไลฟ์ค่ะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ ขอบคุณคำแนะนำพี่ๆเพื่อนๆนะคะ แนะนำได้ดีมากเลย เพราะว่าเรื่องไมโครโฟนนี้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยจ้า ขอบคุณพี่อันโกะมากๆ เห็นไปดูไลฟ์เพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนเขาบอกว่ามีปัญหากับไลฟ์สดอะไรสักอย่างนี่แหละจ้าเกี่ยวกับคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณหัวใจจ้า หัวใจสีแดงพลังบวกนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า ตอนนี้ออสเตรเลียเข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวแล้วค่ะ แมลงวันเต็มเลยพี่น้อง แมงวันบินว่อนๆเต็มบ้านเต็มเฮียนเลยจ้า ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันนะคะสองคน2 ล้าน2 ล้านคน สวัสดีคนดู3 ล้านจ้า เข้ามาแล้วทักทายหาสาวแหล่ได้นะคะ ได้ยินบ่จ้า มาดามอารยา 28 Channel สีนาง Hello Hello สวัสดีค่ะคุณพี่ คุณพี่อารยา อารยา Channel มาดามอารยานะจ๊ะ สบายดีบ่เนาะคุณพี่ทางนั้น เป็นจังใดบ้าง เป็นจังใดแน่เนาะ <laughs> พี่อันโกะสวัสดี มาดามอาริยาครับ เข้ามาแล้วทักทายสวัสดีกันเด้อจ้า แล้วก็ทักทายพี่อันโกะทักทายพี่สมพรฟิชชิ่งน้ำครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆจ้า เฮ็ดกับข้าวไว้พี่น้อง เฮ็ดแกงพะโล้ไว้ ไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์จั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> สบายดีค่ะ ดูคลิปไปยิ้มไปนะ สวัสดีทักทายทุกๆคนที่ชมคลิปค่ะ พี่มาดามอาริยานะคะ พี่มาดามอาริยาคนสวยนะคะ กดยังบ่ผ่านก็ทำไปพี่น้อง โอ้ย ลืมเอาน้ำมา มาบ่โดนเด้อพี่น้อง มาแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ มาวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ พอได้ได้มาก็ดีใจแล้วพี่น้อง ฟึบ มาแล้ว <laughs> หาลูกเล่นก่อนพี่น้อง ได้ยินชัดบ่พี่น้อง เรื่องไมโครโฟนนี่สาวแหล่ต้องขอขอบคุณพี่อันโกะหลายๆ เด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับนี่เลยจ้า ซื้อมาก็บ่ได้ใช้เลยพี่น้อง ซื้อมาได้วางทิ้งไว้เป็น 3 อาทิตย์แล้ว สาวแหล่บ่ฮู้วิธีใช้แหมจ้า ซื้อมาแล้วก็เสียดายวางทิ้งไว้ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ เข้ามาเบิ่งลูกโป่ง <laughs> เข้ามาแล้วทักทายหากันได้เด้อค่ะ พอได้อ่านคอมเมนต์ ขอหัวใจรัวๆ ให้แหน่เด้อจ้า ขอหัวใจพลังบวกแหน่ พี่น้อง บรรยากาศฮ้อนฮ้อนจ้ะ ครึ้มมาแล้ว ครึ้มมาได้ประมาณอาทิตย์ อาทิตย์กว่าแล้วพี่น้อง ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ ฝนไปตกอยู่ประเทศใดจังหวัดใด พี่น้องมีเรื่องหยังสิเว้าให้สาวแหล่ฟังบ่ ไมโครโฟนแหม อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของเด็กน้อยปิดเทอมเนาะพี่น้อง วุ่นวายจักหน่อย สาวแหล่บ่ค่อยมีเวลา ไลน์มาหาเด้อจ้า เดี๋ยวหนูสิไลน์ไปหาเด้อค่ะ พี่อันโกะ สาวแหล่ <laughs> จ้า ให้ไว้แล้ว เดี๋ยวสิทักทายไปหาเด้อจ้า คุณพี่อยู่จังหวัดใดคะ คุณพี่อันโกะอยู่จังหวัดใดเนาะค่ะ คุณพี่ผ่านกดนครพนม อยู่นครพนม พี่สมพรฟิชชิ่ง สวัสดีทุกๆ ท่านครับ มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีทุกๆ ท่านครับ นครพนมบ่ บ่ห่างจากบ้านหนูนะ นครพนม วันหยุดบ่ได้ไปเที่ยวไสเลยพี่น้อง ย้านโควิด โควิดมาอีกแล้ว อยู่ทางใดล่ะ อยู่ลำปลายมาศจ้า อยู่โคราช เยื้องๆ ลำปลายมาศ หนูอยู่โคราช เยื้องๆ ลำปลายมาศเด้อจ้า ไม่กล่าวถึงเชื้อโรคระบาด เขาบ่ให้เว้าบ่พี่น้อง เขาบ่ให้เว้าบ่พี่อันโกะ อ๋อ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่อันโกะ เดี๋ยวสิแวะไปหาไปทักทายเด้อ ให้หลังบ้านไว้แล้ว ขอตัวทำงานก่อนเด้อครับ ขอบคุณค่ะพี่สมพร สมพรฟิชชิ่ง มันเป็นประเด็นอ่อนไหวทั้งโลก เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องอ่อนไหว ขอบคุณจ้า พี่อันโกะแนะนำมาหลายอย่างเลย อ๋อ จ้ะ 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 ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เนาะ บ่ได้มาไลฟ์โดนดอกพี่น้อง บ่ค่อยรู้อิหยังเลย บอสของผมโดนลบไปเลย เดี๋ยวสิได้ คุณพี่บ่ได้ทำงานแม่นบ่ ไม่ต้องเอ่ยชื่อมัน ผมทำงานครับ แต่ยังไม่ไป เดี๋ยวสิไปหลังบ้านหาเด้อ ได้คุยกันยาวแท้เฮา <laughs> เดี๋ยวสิไปหลังบ้านหา ทิ้งหลังบ้านไว้แล้ว นั่นล่ะจ้า บ่ค่อยได้มาไลฟ์โดนพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ค่อยได้รู้ เพราะว่าเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายๆ อย่างเกิดขึ้นเนาะจ้ะ ก็เลยเพิ่งได้มา โดนๆ มาเทื่อหนึ่งจ้ะ ว่าเด็กน้อยก็เสียงดัง เด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียน เด็กน้อยเสียงดัง เกรงใจเพื่อนๆ <laughs> เบิ่งลูกเบิ่งหลานไปพี่น้อง กฎชุมชนจะมีการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์โลก ตามสถานการณ์อื่นๆด้วย แม่นบ่คุณพี่ ความรู้ดีดีค่ะ ขอบคุณความรู้ดีๆเด้อจ้า ขอบคุณความรู้ดีๆเด้อค่ะ บ่ค่อยได้รู้เรื่องเลยพี่น้อง ช่วงนี้ยุ่งคัก ยุ่งกับเด็กน้อย แต่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อควบคุมการลงคอนเทนต์ การนำสื่อที่ไม่เหมาะสม การนำสื่อที่ไม่เหมาะสมมาลง อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนเลียนแบบได้ในทางไม่ดี อ๋อ ความรู้หลายๆอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ บ่ค่อยได้รู้เรื่องเลย แต่ว่าคุณพี่แนะนำดี แนะนำดีมากเลยจ้ะ บ่ค่อยได้มาไลฟ์ บ่ค่อยได้มาหยังก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยรู้เรื่อง บ่ค่อยได้รู้เรื่องเลย ตั้งแต่เด็กน้อยปิดเทอมมานี่บ่ค่อยได้รู้เรื่องอิหยังจักอย่าง เดี๋ยวก็รู้ครับ ทำไปเรื่อยๆ ว่างเราก็ไป ว่างเราก็ไปเปิดอ่านกฎชุมชน จ้า ขอบคุณค่ะ แม่นจ้า เราเรียนอะไรเราก็รู้อันนั้น แม่นแม่นแม่น ถูกต้องค่ะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้เรียนก็เลยไม่ได้รู้ มีแต่รู้กับไม่รู้ ใช่จ้า มีสองอย่างค่ะ รู้กับบ่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปเดี๋ยวมันก็รู้เองอะเนาะ ขอบคุณคนดูสามท่านนะคะ เริ่มมีแบบว่า ถ้าจะทำช่องจริงจังก็ต้องหาอ่าน 3 ล้านคน <laughs> ขอบคุณค่ะ ทำค่ะ อ่าน ตอนนี้ไม่ค่อยได้อ่านเนาะ ตอนนี้บ่ค่อยได้ศึกษาหยังเนาะจ้ะ ยุ่งกับเด็กน้อยอยู่ มันเป็นช่วงปิดเทอมพอดี บ่อยากคิดหยังหลายเนาะพี่น้อง แต่ทำคลิปไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆไปก็ยุ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็ต้องเฮ็ดงานอีก หลายอย่างอยู่พี่น้อง หลายอย่างเติบ อ่านหลายอย่างมันช่วยให้เราเข้าใจหลักการทำช่อง อันไหนทำได้ อันไหนทำไม่ได้ ใช่จ้า คำแนะนำดีๆเนาะค่ะ คำแนะนำดีๆ สาวแหล่ก็จะเก็บไว้ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะค่ะ ผม